จะปิดฝาตัวนี้จนไม่ได้เนาะ
เออ
อ่าได้แล้วมัน
ของมี
แพ้มาเช่นนั้น
มีแต่น้ำแข็งหมด
ระวังนะป้าเอ้ยมึง มื่นนะ โอ้ <laughs> โอ้ น้ำแข็งเลย
น้ำแข็งตก
โอ้มันหนักน้ำพื้นมันอยู่พื้นพี่เนาะ
มันอยู่พื้นพี่
อ่าเตะ
บ่ได้มาช่องอาทิตย์แล้วนะ
ระวังนะป้าเอ้ย น้องยันจะมื่น ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเองเนาะ ว่าจะมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อย V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยน้องพิงเนาะ อาเซียน ฝากเมืองแน่พี่น้องเลยกับ วัยรุ่น
ไปมาเอาพลอยเห็น
วัยรุ่นรุ่นเนาะพี่น้อง <laughs> วัยรุ่นรุ่นนะที่ปากเมืองในจังน้อย เอาพระประพรเจออันงานหนักได้ <laughs> ก็ลูกของตัวเองก็พอแห้งแต่ว่าอันนี้อีกบาทนี่ เออ เกิดเขาสิใหญ่ ตามเขามีครอบครัว ตามมันนะ
อ้าวเขายังมาจับความ
ตัวนี้ก็บ่ได้เฮาสิให้อัน น้องจ้อยอยู่ทรายมาปกซะตัวนี้
แม่
บางบางบางร่องตัวนี้เอาทรายมาใส่ให้มันเต็มไปมันจะ
ให้มันเต็มตัวนี้น้ำมันจึงไหลออกไปพุ่น
แม่ เอาทรายมาใส่ ลองนะ ตู้เย็นก็ยังอัน เรายังบ่เคยล้างจักเทื่อก็บอก บอกแล้วนะ จะล้างไปเอาน้ำฉี่ฉี่ฉี่ใส่รถโอ้ยตู้เย็นตายเด้ <laughs> ตรงนั้น แต่ว่าข้าเจ้าเจ้าย้ายครัวไปอยู่พุ่นก็ บ่ได้นึ่งข้าวอยู่จักบ่ปะ
แม่
อ่า
ไปพุ่นแล้ว ไปได้หนึ่งสี่แล้ว หนึ่งพุทเอานั่นมาลูก เอากระโหลกมันมาไม่สกัดแต่กระโหลกมันก็
เชียงมาอยู่ใช้เองเองเองค้างมาไว้ในห้องมาจักบ่
มาน้องดาว
เออเดี๋ยวว่าน้องจ้อยค้างมาเพิ่นไว้ห้องนะ <laughs>
ดาวมาเอิ้นหา
เออ เอาออกไปเมื่อวานนี่น่ะยัง บ่นั่นปานใดติปะ ออกไปเมื่อวานนี่ยังบ่หลายปานใดบ่ ดุดนาน ยังบ่หลายปานใดบ่น้องสวยเจ้าออกไปวาน
ก็เลยบ่ได้ถามพอ
ออกไปแล้วมัน
ยังหลายอยู่บ่ลูก
ก็ได้หลายเติบอยู่ว่าอันนั้นนะ
แถวเดินเทียงอะไทยแหละ
ให้ชีแล้วแล้ว โดย
ให้เดินเทียงนะ
ยังยังให้ชีแล้วแล้วเพิ่นยังอยู่ในเดียวอ่ะ
เออ
ก็เลยมืดผลก็เลยมาก่อนบัด
อืมตอนผ้าหลังมันบ่
ตอนนี้ยังแกอันนี้แกทางเทียงเก่านี่แหละเพิ่นอยู่
อืม
เพิ่นกำลังถ่ายลงถ่ายลงเพราะว่ามันสูง
โอ้แถว ไทยแถวให้เทียงเดียวนี่เนาะ
โดย
ให้เทียงห้างฮะ บอกน้องจ้อยมาล้างตู้เย็นเนี่ย จักหน่อยร้อยสิบบ่จัก เออไปฉีดน้ำใส่ จะตายเลย
บอกลากตู้เย็นลากใช้ได้เข้าไปฉีด
อืม
ปัดเฮือนแล้วก่อนจังสิล้าง มันบ่เคยล้างเทื่อบ่เคยเฮ็ดเทื่อตู้เย็นบ่เคยล้าง
หลอดหลอดไฟตัวตัวมันเสียนี่ก็บ่ได้เราไปทิ้ง
แม่
มาเฮาเก็บไว้บ่ได้ใช้อยู่แล้วตัวนี้
นี่ก็งามแล้วแต่เป็นของแนวมัน
เราถอดก็แต่คืนนี่ดิปะลุงแก้วถอดแต่คืนนี่ดิ
ถอดแต่คืนนี่มันเต็มมันจนอัดบ่บ่ได้อันนี้นะ
เอ
แล้วมาถอดคืนนี่พอมาเบิ่งว่า
อ นั่นแหละเฮาเข้ามาเบิ่งเช้านี่ป๊อพิลึกกะดีอันนี้ว่ะ
ก็เต็มมาเลย
แล้วเพิ่นเด้งขึ้นสูงโพดคำเฮาบ่ได้ใส่น้ำเนาะบ่ต้องเด้งมัน วีนมัน อ่ะอ่ะมันคั่วไล่แล้วเอาออกไปซิแล้วไปถ่าน้ำเปื่อยโย เนาะน้ำแข็งระวังนะป้าเอ้ย
แม่
มันอันนั้นยันมื่นนะ
บางสิปัดนี่ก่อนยังจะหน่อยสิล่ม
อืม
ทำเว้ยเอาแพ้มาเช็ดน้ำนี่ก่อนจะหน่อยชิพลาดมันไปบ่ได้นี่ รถมาส่งก็ยังอยู่นี่
หาแพ้นะ
หาแพ้มาเช็ดออกน้ำนี่มันเปื่อยเป็นน้ำได้น้ำแข็ง
จ้อยจ้อยพี่มามาชูดชูดยับออกมาพี่มันไกลกับรถบ่ส่งพุ่นถอยถอยออกมาจังหน่อย
บ่รู้ป่ะ
คอยเลยเบิ่งไอ้จับตัวนี้
ถอยได้ลูกเด้อ
อ่ะจับฟาร์มก่อน อ่ะพอพอ
พอลูกพอ
พอ อ่ะ เอาออกไปทีละทีละอย่าง จันมันนะ ออกไปทีละอย่าง
และเอาแพรมาเช็ดเออเก็บออกอันนี้ ถอดออกถอดออกแล้วก็
แพ้น้อยตัวอ้ายอันชื่อให้หาทิมเลยไปจักบ่
นี่
นี่แหละจุ่มจุ่มมันน้ำน่ะมาเช็ด
จุ่มน้ำเอาน้ำ
สีของรถอันนั้น
ตัวติดมาจีกแล้วลูก ที่เป็นที่เปื้อนแล้วเขาก็สิล้างกันถอดไฟ
แม่ ให้มันสะอาดแล้วบ่
หากก็ขึ้นมาแต่ตักบาตรใช้แล้วเรียบร้อยแล้วสิมาล้างให้ว่ะพอ
โอ้ ทำทางอื่นทางนั้นเพิ่นมาเห็นนี่เพิ่นบ่กล้ากินข้าวน้ำน้ำจุ่มเฮาพุ่นได้
แม่ เปิ้น เออจุ่มออกลูกเก็บออก
แม่ โจมออก มันเปื้อนให้ตัวนี้ระวังนะป้าเอ้ยยันมือ มันเป็นกระเบื้องอันนี้ ระวังนะ
หาแนวมาเช็ดพื้นมาก่อนทำว่าไปบ่ได้ด้วยนี่ เอาเสือเอา
อืมจันลุงแก้วอัน ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ มันโอบอะดิอันนี้ โอบพิลึกอะดิอันนี้ แล้วนั่นตั้งแต่เมื่อคืนนี่ยังบ่นะ ถ้ามันบ่มีน้ำนี่เขาสิใส่อยู่ตรงนี้ นี่เพิ่นเอาขึ้นมาพี่
เอาให้มันเช็ดก่อน
อืม
ปลาสีขาวบ่ได้ดอกยันลม
เจ้าบ่พาเขาให้น้องจ้อยหาผ้ามาเช็ดก่อน
ปลาอยู่ข้างนอกก่อน
เช็ดมันนะจะดี <coughs> มันไหลมาถึงข้าวสารนี่ มัน แข็งเป็นแข็ง น้ำแข็ง
เปื่อยเป็นแผ่นเป็นแผ่นออกแล้วแหละ
แม่ ใจสิเบิดได้ ใส่แล้วบ่น้ำตัวนี้ใส่อยู่เนาะ
ใช่
ได้เปิดใช้ใช้ทางนี่อันเคยเปิดใช้ไล่เป็นทางนะบ่น้องเปิด
นอนเต็มอยู่
เต็มอยู่บ่
ทางนะลูก ด้วย น้ำจับใส่ทางไหน
เอาใช้ทางไว้ใช่
เปิดไปเลยเต็มตลอดมันไม่ได้เบิด
เออ เออเซ็ตรถละ นี่กระโดดตัวนี้กระโดดเอาออกไปทาง นี้ เนี่ยมันนั้นเวลามั่งออกไปนะจืออยู่ว่าเวลาเอาเข้ามา ฮะ <laughs> เจ๊บอกเก็บของ ชื่อได้เวลาเข้ามา เอาเอา ไป ล้างอันนี้บอกไปยาตัวไข่บางไข่มันหมูเปื้อนมันนะ มันจังสีนั่นนะ เช็ดได้ บัดเฟ่ตัวน้ำล้างตู้นี่ได้ใช่ละเกิด
อยู่ในห้อง
อืม
ไปทางไหน
อืม
มาได้ เขาว่าแพ้อาจ่อยมาทุกอย่าง อาบน้ำแล้วเอามือ
ดอกไฟเนี่ยมันเอาไปถิ่มเราเด้อน้องเจ้าเด้อ ดอกไฟบ่ต้องเก็บมันเฮาใส่บ่ได้แล้ว เลย ออกไปนอก กล่อง
อย่าเอาน้ำอย่าเอาน้ำเปล่าว่าล้าง
โอเค
เอาน้ำเปล่าล้างแล้วเอาสไลด์เด้อลูก
บ่จะเช็ดเช็ดบ่ได้จังให้อันป้านั่นก็ได้
ไปแล้วคนล้างให้เดี๋ยวเอาสไลด์
จะเช็ดให้มันนั่นสิเบิ่งโยนตัวแทงน้ำแข็งน้ำเทิงมันเงืองนะบ่เมื่อกี้นี่ไอ้ ยังบ่ มันยังแน่นอยู่กับปลามันละลายแล้วยังเอา ให้มันเงืองก่อน น้ำมันยังนำอยู่น้ำตัวนั้นแหละที่มันหยด เอาบ่อัดมันก็อย่าให้มันให้อากาศเข้าแล้วมันเปื่อยไว้ เปิดฝาตู้ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาแล้วเจ้ายู่ดินชายมาย้ายใช่เลยน้องจ้อย ย้ายไปผู้มาใส่รถดินชายน้ำนาบ้าน มาใส่มันเต็มไหน้ำ
ได้เต็มและใช้เต็มแล้วมันอันนั้นน้ำมันก็ไหลออก
ขัง นี่ น้ำมันจะบกขัง
มันจะบ่ข้าง
มันมี ตัวมันอยู่นอกพุ่นกะเฮาเฮ็ดคลองให้มันไปอ่างอยู่พุ่นมันมันถ้าเฮาเฮ็ดคลองออกแล้วมันสิไปอ่างอยู่พุ่นมันก็บ่ไกลหัวเฮา
บ่เห็นดอกไม้ ป้าก็หากันขึ้นมาแต่ว่า
จ้อยก็บ่ได้ลงเงิน ใส่บาทได้คือทำจักบ่
โอ้ยไปโปะ
<laughs>
ถ้าปุ๊บถ้าเป็นจอย มันปุ๊บมาแตกเลย คนเดียว
เดือนละเทื่อเด้อบัดนี้เด้อเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งเด้อ เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งล่างรถเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่ง
อันนี้ล่าง ตอนนี้ล่างแล้วถูกออกได้ ล่างที่หนึ่งก็ได้เป็นตอนนั้น เปิดแห้งแล้วล่าง
เฮ็ดให้มันสะอาดแล้วว่าจักหน่อยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่หม้องอื่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ไทยอยู่หยังบัด โอ้ไปเช่าห้องเช่าหยังเขาเจ้าไปห้องเขาเจ้าเปื้อนน่ะเขาไล่ออกโลดแหละ <laughs> เฮาอยู่นั่น บ่ได้นั่นได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่หม้องอื่น เป็นอะไรคักอยู่บ่ไปเบิ่งให้นาวาน
เลย
คักอยู่
เลย
สิเฮ็ดเป็นอยู่บ่นาบัด ฮะ <laughs> ได้ ได้ให้หน้าให้ใหญ่แหละคอยเบิ่งเดียวเบิ่งแล้ว อาทิตย์หนึ่งจักสิแล้วบ่แล้วเจ้าลำผู้เดียวเจ้า ให้
โอ้ยสามมือแล้วให้นึง
โอ้ยสาธุได้คำมันแล้วสามมื้อให้หนึ่งเนาะปะ เออยันง่วงหน้าง่วงหลังให้นั่นมันรับช่องสามร้อยมันกล้าพุ่นได้ให้ใหญ่ฮะ
เบิ่งช่วงนั้นดำเดียวยังเป็นวินอยู่ ดำก็มันเลี้ยวกำลัง
<laughs> เนาะเออ
คือด้านหอด
เออ เราจะเที่ยวง่วงแต่
โอ้ยให้ช่องให้แล้วนะสามมือแล้วให้นึง
นั่น
บ่เบ่บ่ฮอดสามมือไปจ้ะ
เดี๋ยวเจ้าสิรำต้องคืนบ่เออเพื่อเจ้าสิโรกก้าอีกเนาะปะ
มันบ่ได้แม่นง่าย
เพื่อเออเพื่อเจ้าสิได้ก้าอีกเพื่อเจ้าสินั่นอีก มันไม่ได้ง่ายเลย
ลำน้องน่ะประมาณสองทิศเลย
โอ้เต่งนะบ่ว่าน้ำได้กะเนาะ น้ำแต่ดำเลย
ยังบ่เคยอันเฮ็ดนาจักเทื่อช้ำเนาะ รถอัน ตกขี้ตมนะเอาขึ้นก็ฮอดบ่เป็น เจ้า
ไทยใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยพาลงอยู่
อืม มันบ่ได้มันมันมันสิบ่แม่นดินทรายดอกเขาดูดดงเดึกเด้เนาะ
แม่น
มันสิเป็นดินดากเดืองเนาะ
เป็นดินดาด
ดินดา
เขาดูดดงเดึกเด้
ดินดานค่ะ
มันสิเป็นดินดากเดืองมันมันวิดดินทรายเด้
แล้วดินดาดมันขับลงปัดลง
ไปหาชวนเอาขี้งัวเด้อ แถวข้างเฮือนเขาเจ้าฮะ <laughs>
เก็บขี้
เอามันนั่นเขาเขาบ่เอานะเฮาสิเก็บเอาได้ชุมเจ้าบ่เอาสิดอกเฮาได้ให้หน้าให้ใหญ่ได้สิดอก ไปหา นั่นเลย โอ้คำคืออยู่บ้านเฮานี่เขาญาติกัน
เออ
หลายครับเฮาเห็นมื้อนั้นเฮายังสะออน เพราะคำคืออยู่บ้านเฮานี่เฮาเอาดิ เฮาไปตักเอารถขี้งวน
อัน
แถวเขตเราบ่ได้เอาแล้ว
แอบเพื่อนเฮาฮะเด้
อืมอันนั้นแหละเฮาเห็นข้างๆเฮือน บางเฮือน
แต่เฮามาอยู่พี่แล้วงัวนอนเต็ม
อ่าเด้อเฮาว่า คำคืออยู่เฮือนเฮานี่โอ้ย เฮาสิตักไปใส่ให้หน้านี่มันกุ้มกุ้มกลัวพุยได้ใช้ปีนึงงามฮอดสามปีผูกขี้งัว
อันได้พอเมื่อให้น้องอุด
เอาหลายๆ
เก็บเช้านี่กวาดให้กวาดใช้กระสอบให้
เออ
เอาเงินให้มันว่ะ
เออ เรากวดใส่รถ
กวาดกวาดกองมาเลยเก็บอันใช้กระสอบใช้กระสอบจะหาเมื่อยว่ะ
เอิ้นนะ
ลุงจะให้เงินว่ะ
อืม
เอาให้จ่อยหาเก็บไว้เออ
เมื่อบอกเช้านี่
ได้ครับแต่ว่าเฮือนน่ะเนาะ
หลาย
ได้ขี้งัวนี่ว่าบ่ได้บ่ซื้อก็ได้ปุ๋ย
อันแดดฮ้อน
คือว่าบ้านนั้นนี่ว่าเขาเขาปลูกยางปลูกหยังอยู่เขาหังบ่มักซื้อกันบ่
บ่
เออ
เอาไปหมักเชื่อ อันนี้ควาย เขาบ่ได้อม
ง่วนนอนหน้าผู้ใดกับผู้นั้นได้
เขาบ่บ่ง่ายๆว่าหนึ่งมากเขาบ่ได้คอยเฮ็ดก้าเฮ็ดหยังแบบเอาขี้งัวใส่เนาะ
แม่
เขาบ่ได้คอยปลูกก้าเขาถาบ้านน้ำบาดเดียวแล้วเนาะ
ชาวบ้านนะ
บ้านเฮาอ่ะ เขา เริ่มปลูกไปได้เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เขาเริ่มปลูกแล้วเอาขี้งัวโปกไว้
เออ
บัดมันคือบัดนั้นฝนตกเลยมันแตกมันหยังแหละ มีน้ำมีหยังแหละเขาดำรถ
เออ
ฮะมายังโคโคโค
น้องแก
น้ำแข็งตกบ่
โอเคโต๊ะ
เออ น้ำแข็งขวดเลย ป้าเพิ่นถอดไฟก็แต่เมื่อคืนนี่ยังบ่เบิดเนาะ
แม่
บัดนี้ คำมานั้นนั่น เจ้าบ่ต้องเร่งขึ้นสูงเด้อน้องจ้อยเด้อ มันกินไฟนั่นแหละข่อยจังว่าค่าไฟคืออัน ขึ้นสูงแท้คือว่าบ่ได้อันน่ะ มันกินน้ำตู้เย็นนี่แหละ ขณะเฮือนเฮายังบ่ได้เร่งขึ้นซำนี้จักเทื่อได้เฮือนเฮา
มีแต่ใส่เขาตาก็ได้ใส่
เฮา
อืม
น้ำเย็นมันก็เย็น
อืม
เฮือนตัวนั้นก็
คือกัน
แสนปลายเฮือนตัวนี้ก็แสนปลาย เป็นช่องแสนปลายสองหลัง
บ่เฮือนชุมเจ้ายังว่ายังถึกช่วงก่อสร้างมันสิแพงแน่เนาะ
แม่
เฮาได้ใส่อันพวกสะบอกสะวันอันแนวตัดกระดอกกระโลหินจอกหินเจียนี่
เอาได้ เปิดได้มันปดมันแปลงนี่เดี๋ยวมันก็ลายเนี่ย คือเอาขาใส่ขา
เออกลัวไว้บัด กลัวไว้มันแห้งนะจังเอามาใส่
ให้มันแห้งจังใช่
อืม
กดไว้
กลัวไว้ เฮียนเฮ็ดได้บ่เอาใส่ก็มีมีหยังก็มีแต่ป้าพรป้าพรน่ะเมื่อยแล้วเหรอ เพิ่นใหญ่แล้วออกเพิ่นออกบ่ได้นะบ่ได้ไขประตูมาน้องดาวเนาะ
แม่
ห้องแต่กี้เพิ่นยังน้อยแต่เพิ่นหมุนออกรถ
อันนี้คนอัดเนี่ย ล้างมันแล้วแล้วเอาแพรไปเช็ดให้มัน
ออกบ่ได้บัดนี้ติบะ
ฮะ
ออกบ่ได้บัดนี้เนาะ
หมดแล้ว
อืม
หมดแล้วบัด
จะปิดฝาตัวนี้จนบ่ได้เนาะ
เออ
ได้แล้วมัน
ของมี
แพมาเช็ดนั่น
มีแต่น้ำแข็งหมด
ระวังนะป้าเอ้ยมึง มื่นนะ โอ้ <laughs> โอ้ น้ำแข็งเลย
น้ำแข็งตก
โอ้มันหนักน้ำพื้นมันอยู่พื้นพี่เนาะ
มันอยู่พื้นพี่
อ่าเตะ
บ่ได้มาช่องถึงแล้วได้
ระวังนะไป น้องยันจะมื่น <laughs> เตะ
เปื่อยแล้วเป็นน้ำมาแล้วบ่
ให้น้องจ้อยเข้าไปเช็ดก่อนป้าเจ้ายังเข้าไปเฮายันเจ้ามื่น มัน
แค่ให้แม่เช็ดเช็ดน้ำมัน
น้ำ เอาแพเข้าไปเช็ดก่อนด้วยครับจะ เอาแพเอาผ้าเช็ดให้มัน
เพิ่นมัน มันแห้งแล้วป้าเช็ดให้ดอกอันนั้นให้ดอก
มันได้จังให้ป้าทำความสะอาดให้
ตักได้ว่าตักเอาเด้อ ตักตามันได้เลย
อืม
มาตักมาเจ็บเกินเฮา
อ่ะยังเนาะ คลิปนี้สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเนาะ
อัน อันนั้นมันตัวน้ำเสียได้ออกได้บ่ในก้นมันฮะ
มีน้ำบ่
มีแหละ
<coughs> เอาออกบ่ได้ก็มีแต่เอาอัน สายดูดนั่นคือเฮือนน้องดาวมันเป็นรุ่นของน้องดาวนะเอาเอาสายนั่นดูดเนาะ มันเข้าหันน็อต
เบิ่งดู
แบบเดียวกันบ่
แต่ว่ามันต้องได้ใส่อันเรื่องวิ่งได้มาหาคำว่าเสียออกอะ
มันเป็นรุ่นคำเป็นรุ่นเดียวกันนะ
เป็นรุ่นเดียวพอ
แม่นบ่จ๊ะเบิ่งเนาะ มีนัดบ่ น่าสิมีนะตัวนี้
คันเอาออกได้แล้วออกเลยเอาไปถอกน้ำนั่นเลยล้างอนามัย
เอาเอาตัววิ่งมา
เอาได้ดึงดึงบ่ได้แม่นตัววิทมันคนละรุ่น อ่ะ
มันเหม็น
เอา เอา เดี๋ยวมาชบใส่คือเก่า ของของน้องดาวนั้นเป็นรุ่นนั้น รุ่นใช่น็อต ล่างก็เด้อฮะ
ล้างค่ะเอาน้ำสไลด์ใส่มันจังบ่เหม็น เอาสไลด์ค่ะบีบสไลด์ค่ะ
อ่าล่างก่อนทำความสะอาด
ให้มันสะอาดมันจังบ่เหม็น
อ่า จื้อแล้วว่าเวลาเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็จื้อแหละเวลา นั่นก็เฮ็ดเองนะบ่ แต่ว่าบัดมีลูกมีเมียแต่ป้าเราบ่ได้มาใกล้ได้เมียปล่อยให้เมีย ได้อั่นคุมบัดนี่
มีเมียแล้วก็ย่าแล้วอันนี้ยังบ่มีเมีย
อ่า
ได้แต่บอกแล้วมีเมียบอก มาดอกว่าสิ
ทำมีเมียก็แบบเป็นผู้ใหญ่ใครอยู่ตรงเนาะ
แม่น
ทำแบบบ่จักหยังก็คือเว้าหั่นแหละ
ให้เอาเมียก็ให้เบิ่งมาแล้วเป็นเวียกเป็นงานค่ะ
<laughs>
ตัดเอามาแล้ว นั่งกินนอนกินอยู่ เฮ้ย แรกแล้วแม่นมือเฮือนคุณบ่ เฮ็ดหยัง
พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็
เจ้าสิใช้เวียกมันบ่ไปได้
คิดว่ามานี้ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอะไรคลิปนี้ก็ลำลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงบัดสุขุทุกคนเนาะพี่เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดสุขุทุกคนเนาะ